จังหวัดพิษณุโลกที่กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับได้มอบหมายบริษัทเอเชียแพลนนิ่งไปทำเนี่ยนะครับ ทีม Smart Growth Thailand เราไปทำเนี่ยนะครับ แรกสุดที่เราเข้าไปเนี่ยเราไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นก่อน เมื่อศึกษาเสร็จนี่นะครับเราก็เอาข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยกลับไปหาพี่น้องประชาชน ทุกภาคส่วน นะครับอาจจะเรียกว่าไม่ถึงกับครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะแต่ว่ากลุ่มที่เป็นภาคส่วนใหญ่ๆเนี่ยก็ได้ไปพบปะพูดคุยแล้วก็นำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปให้เขาทราบแล้วก็บอกเขาว่าณปัจจุบันที่เราศึกษาได้เนี่ยเราเห็นอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เราเห็นชัดๆก็คือว่าโครงสร้างพื้นฐาน นะครับของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยอยู่อย่างกระจัดกระจาย ก็คือว่าสนามบินอยู่ที่หนึ่ง สถานีขนส่งเรามีขนส่งแห่งที่1ขนส่งแห่งที่2สถานีรถไฟก็อยู่ที่หนึ่งนะครับหน่วยพาณิชยกรรมก็จะกระจายกันออกไปอยู่หลายๆที่นะครับ ส่วนที่เป็นอุตสาหกรรมก็กระจายกันไปหลายจุดนะฮะมีจุดใหญ่บ้างเล็กบ้างกระจายกันไป นะที่เราบอกพี่น้องประชาชนอย่างนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะไปยุบทุกแห่งมารวมกันไม่ใช่นะครับแต่ไปบอกเขาว่า พอมันกระจายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทุกคนถ้าจะ ต้องเชื่อมต่อต้องทำงานต้องเดินทางเนี่ย มันจำเป็นต้องเดินทางมันต้องมีระบบที่จะไปสนับสนุนในการเดินทางแต่ว่าปัจจุบันจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยไม่มีระบบการเดินทางที่เชื่อมต่อ หมายถึงว่าเอาง่ายๆนะครับ รถขนส่งนะครับวิ่งจากกรุงเทพมาจอดหน้าสถานีขนส่งแห่งที่1แห่งที่2ปัจจุบันเนี่ยถ้ามาจอดเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ คนมาลงเที่ยงคืนเนี่ยนะฮะจากสถานีที่อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 4-5 กิโลเนี่ย พอถึงเที่ยงคืนแล้วเนี่ยยากลำบากมากที่จะนั่งรถเข้ามาในเมืองเพราะไม่มีรถ ก็อาจจะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างอาจจะมี2แถวแต่ว่าคุณต้องจ่ายเงินค่อนข้างสูงที่จะต้องจ้างเข้ามานี่ก็คืออะไรคือข้อจำกัดของโครงสร้างพื้นฐานซึ่งลงทุนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ดีไซน์ไม่ได้ออกแบบระบบการเชื่อมต่อที่ได้มาตรฐานเข้าไว้เพราะงั้นเราก็ไปดูเราก็บอกพี่น้องประชาชนบอกว่าเนี่ยคือการกระจัดกระจายของโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเราไม่มีระบบการเชื่อมต่อก่อให้เกิดปัญหาคุณภาพชีวิตของประชาชน แน่นอนอันนี้คือตัวแรกตัว2คือเมืองพิษณุโลกเป็นเมืองที่กระจัดกระจายค่อนข้างสูงหมายถึงว่าตัวในเมืองเองเนี่ยเหมือนกับมันหนาแน่น แต่ถ้าดูจริงแล้วเนี่ยไม่แน่น ที่ไม่แน่นก็คือว่ามันแน่นอยู่ริมทางอะครับ คือสองฝั่งถนนเนี่ยมันแน่นแต่พอหลุดสองฝั่งถนนไปแล้วหลังอาคารมันก็ว่างทีนี้เมืองไปโตไหนครับ เมืองไปโตตรงบริเวณที่เซ็นทรัลไปอยู่ นะครับมาที่เทศบาลพลายชุมพลเซ็นทรัลไปอยู่นะครับรอบๆเซ็นทรัลมันก็จะมีขณะณปัจจุบันนี้นะครับมีคอนโดมิเนียมมีอาคารบ้านจัดสรรมีอาคารพาณิชยกรรมมีกิจกรรมการค้าเต็มไปหมดเลยนะครับหรือไปโตไหนครับไปโตรอบมหาวิทยาลัยนเรศวร นะครับเนื่องจากว่ามีนักศึกษาเยอะคนก็ไปสร้างหอพักบ้างไปสร้างกิจกรรมแหล่งบันเทิงเพื่อที่จะตอบสนองนักศึกษาหรือบุคลากรของมหาวิทยาลัยไปโตไหนครับไปโตบริเวณสี่แยกอินโดจีน นะครับหรือก็ไปโตตามจุดต่างๆ ตามแนวขอบของถนนวงแหวนแล้วก็แนวโน้มก็คือก็ขยายออกไปเรื่อยเราก็กลับไปบอกพี่น้องประชาชนบอกว่า ถ้าจะปล่อยโตแบบนี้นะครับสักพักหนึ่งเนื้อเมืองก็จะกระจายเต็มไปหมดเสร็จแล้วสิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่ายิ่งเนื้อเมืองกระจายออกไปเท่าไหร่นี่นะครับมันก็จะไปทำลายพื้นที่การเกษตร แน่นอนนะครับ